เลยเป็นแบบนี้อ้าเหมือนฝนตกเลยไหมแล้วก็แบบไอน้ำน่ารักมากเลย
Nonny Diary
สวัสดีค่ะทุกคนกับผมช่อง Nonny Diary อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เรามาแบบโต๊ะโล่งๆ ก็เชื่อทุกคนน่าจะรู้นะคะว่าช่อง Nonny Diary มีไว้แกะพัสดุนะคะ วันนี้เราต้องใช้พื้นที่ในการแกะพัสดุเยอะมากนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามันคือพัสดุอะไร โอมเพียงทารานี่เลยเป็นพัสดุกล่องยักษ์แล้วก็หนักมากๆเลยนะคะ ส่งมาจาก ไอ จี นี้เลย นี่นะคะร้านนี้เลยนะคะ Tiny World นะคะ ก็ร้านนี้นะคะเป็นร้านเกี่ยวกับต้นไม้ค่ะสวนขวดโหลจิ๋วๆนะคะ ที่เราเคยรีวิวไปแล้วด้วยที่ช่อง nonny dot com นะคะ ก็ลองไปหาคลิปดูซึ่งนานมากๆแล้ว แล้ววันนี้นะคะ พี่เขาส่งมาให้อีกแล้วค่ะกล่องใหญ่มาก แต่ว่าพี่เขาส่งมาให้เราไม่พอนะคะเขาฝากมาแจกด้วยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ดูเราอยู่ในตอนนี้เลยนะถ้าใครอยากได้อยากเล่นกิจกรรมนะคะ ก็ดูให้จบคลิปนะคะ คุณจะรู้ว่าเออจะได้กิจกรรมอะไรยังไงนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่านะคะ หนักมากๆเลย คือแบบเยอะมากๆเลย ก็จะเป็นชุดสวนขวดโหลแต่ละแบบแต่ละแบบนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเป็นอันนี้เลยนี่ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากร้าน Tiny World นะคะ ก็ นี่มีแบบชื่อนนนี่ด้วยนะคะ นนนี่เบอร์สิบเบอร์เก้ามีทั้งหมดสิบแผ่นนี่ ส่วนลดใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ เดี๋ยวส่วนลดตัวนี้นะคะ เราจะไปแจกในแฟนเพจ nonny dot com นะคะ ก็ไปติดตามกันได้ใน Facebook นะคะ นี่เลย มีมาแบ่งให้เพื่อนๆใช้บ้างเนาะ เผื่อใครสนใจจะสั่งซื้อสวนขวดโหลจิ๋วๆแบบนี้นะคะ ที่ร้าน Tiny World นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของกันดีกว่านะคะว่า มีอะไรบ้างในการแต่งสวน มี My Little Pony ก็ตัวนี้ก็ My Little Pony ค่ะ มีต้นไม้ปลอมมาด้วย แล้วก็มีอะไรอยู่ข้างใน โอ้ยมีนกด้วย นกจิ๋วมาก เล็กมาก แล้วก็มีต้นไม้นะคะ ต้นไม้ อุ๊ย อันนี้ มันคือไฟนะคะ แล้วก็มีสายไฟด้วย นี่นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ในการแต่ง เอ่อ ต้นไม้ขวดโหลของเรานั่นเองนะคะ เรา เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันบ้าง เป็นตัวจัดสวนขวดโหลนะคะ ก็จะมีทั้งดินทั้งกรวดทั้งทรายอะไรแบบนี้เลยนะคะ มาดูกันว่ามีแบบไหนบ้างเนาะ อันนี้ก็กระเถิบไปก่อน เรามาเริ่มจากชุดจิ๋วๆกันดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นชุดสวนขวดมอสมินินะคะ เป็นแบบนี้ เขาซีลมาดีมากเลยนะ แล้วอันนี้ตอนแรกเราคิดว่าแบบเฮ้ยจะถ่ายคลิปเสาร์อาทิตย์มันจะตายก่อนไหมต้นไม้ข้างในอะไรอย่างนี้ พี่เขาบอกอยู่ได้ห้าเดือนคือแบบฮะอยู่ได้ห้าเดือนตกใจมาก เรามาดูกันก่อน เรามาดูกันดีกว่านะคะ ก็อย่างแรกก็จะมีเป็นขวดโหลแบบนี้มาให้นะคะ นี่ แล้วก็มีเป็นหิน มีภาษาอังกฤษให้ด้วยนะ เพื่อแบบใครชาวต่างชาติก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มี soil เป็นดินนะคะ นี่นี่อันนี้ด้วยเป็นแบบพลั่วใช่ไหมไว้พรวนดินแล้วก็มีที่คีบต่างๆแล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสเปรย์ไว้รดน้ำนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งชุดนะคะสำหรับชุดเล็กแบบนี้เลย ต่อไปเรามาดูอันนี้กันจะเป็นชุดขวดมอส ตัวนี้จะเป็นชุดสวนขวดมอสนะคะ ก็น่าจะเป็นไซส์ปกติเนาะ อีกยังไงดี ดึงเลยแล้วกัน อีกอย่างลงมันนะคะ เซตนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นขวดโหลแบบนี้ นี่ ขวดโหลก็จะใหญ่กว่าชุดมินินะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์มินิ ส่วนอันนี้จะเป็นแบบ medium เนาะ แล้วก็มีชุดตกแต่งก็จะเยอะขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราแยกให้ดูก่อน อ่า นี่ชุดมินิ ส่วนอันนี้เป็นชุดปกตินะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ แล้วก็มีเป็นตัวมอสมาด้วย แต่อันนี้มอสจะน้อยกว่านะคะ ตัวนี้มอสจะอยู่ในขวดโหลมาเลยเนาะ แล้วก็มันก็จะมีพวกอุปกรณ์ที่อยู่ในขวดโหลนะคะ เพราะว่าแบบกันหกกันอะไรแบบนี้เนาะ อ่า อันนี้ก็จะมีตรงแผ่นอันนี้มาลองด้วยนะคะ แล้วก็มีใบมาด้วยค่ะ มีใบมาด้วย อันนี้ก็จะเป็นวิธีดูแลรักษาต่างๆนะคะ วิธีทำวิธี จัดสวน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ Tinyworld สองพันสิบสาม นะคะ นี่เลย โอเค แล้วก็มีอันนี้อย่างแรกเลยเป็นจิ๋วๆ มันคือ Sphagnum Moss นะคะ น่าจะเป็นมอสอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ แล้วก็มีเป็นถ่านนะคะ นี่เอามาปิ้งบาร์บีคิวได้เลยนะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่แล้ว ก็มีอันนี้เหมือนเดิมนะคะ เป็นขวดสเปรย์รดน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมอสนะคะ มอสตัวนี้ขนาดจะเป็นไซส์เดียวกันกับอีกอันหนึ่งนะคะ อุ้ยนี่ อันนี้ก็เป็นขวดอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนแรกนึกว่าขวดเหมือนหน้ากล่อง เพราะว่าครั้งที่แล้วมันเป็นขวดแบบหน้ากล่อง แต่ว่าครั้งนี้เป็นขวดอีกแบบนึง คือเขาไว้อย่างนี้ หรือเขาไว้อย่างนี้ ไว้อย่างนี้เนาะ ใช่ใช่เขาน่าจะไว้แบบนี้นะคะ ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นรูปโคมไฟอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ อ้าว อันนี้เป็นอันเล็ก <laughs> แล้วทำไมอันนู้นได้อันใหญ่มากเลยอะดูดิ นี่ แล้วก็มีหินกับดินนะคะ จะเป็นไซส์เดียวกัน อย่างสุดท้ายก็จะเป็น accessory ตกแต่งนะคะ นี่ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งอันนะคะ เป็นอันใหญ่สุดเลยว่ามีอะไรบ้าง มี accessory อะไรยังไงบ้างนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือล้างขวดแล้วก็ล้างหินให้สะอาดนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะมานำมอสนะคะ ไปแช่น้ำประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้มอสฟื้นตัวแล้วก็เขียวสดชื่นนะ เราก็เทมอสลงไปเลย อันนี้ก็เตรียมกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะแช่ในกล่องหรือจะแช่ในอ่างหรือจะแช่ยังไงก็ได้เนาะ นี่เป็นมอสของเราปกติมันต้องแบบเขียวชอุ่มใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เขาเหมือนทำให้แห้งมาเลยอะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมาแช่น้ำก่อน นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะน้ำปกติเลย ก็เทไปเลย น้ำจะพอไหมเนี่ย <laughs> น้ำไม่พอน้ำหนึ่งขวดหมดแล้ว โอเคค่ะไปเติมน้ำมาเพิ่มแล้ว เราก็แช่ไว้เลยนะคะจับเวลาสามสิบนาทีตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสิบสองก็ให้ถึง สามสี่สิบสองนะคะระหว่างนั้นเราก็จะมาเริ่มจัดสวนกันเลยค่ะ อันนี้เราก็แช่ไว้ก่อนเนาะก็งั้นเดี๋ยวขอตัวเอาขวดแล้วก็หินไปล้างก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใส่อย่างแรกเลย โอเคค่ะก็นี่นะคะไปล้างมาแล้วแล้วก็ขวดก็ต้องเช็ดให้แห้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันดีกว่านะคะก็คือนำหินกรวดเทลงไปชั้นที่หนึ่งสูงครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วเพื่อเป็นการกักเก็บน้ำนะคะตอนนี้เราก็ได้หินหนึ่งนิ้วแล้วนะคะนี่เลยต่อไปก็คือการนำสเปกนัมมอสนะคะแช่ในน้ำแล้วก็บิดให้หมาดแล้วก็ปูลงไปในชั้นที่สองเลยนะคะ ก็คือถอดนาฬิกาแล้วนะเพราะว่าน้ำมันกระเด็นใส่นาฬิกา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ นี่ มันก็เป็นเหมือนมอสแบบนี้นะคะแต่ว่าสีออกขาวๆเหลืองๆโอเคค่ะก็หลังจากที่เราแช่สเปกนัมมอสแล้วนะคะเราก็จะมาใส่เป็นชั้นที่สองเลยเพื่อให้บิดน้ำก่อนบิดน้ำยังไงอะ บิดมา ไปเลย ที่มันคือแบบผ้าที่เราซัก เราก็ทำชั้นที่สองเสร็จแล้วนะคะรู้สึกว่ามันแบบช่วยให้เรามีสมาธิแล้วก็แบบไม่ต้องมานั่งเล่นโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์หรือว่าจะให้เป็นของขวัญก็ได้นะคะต่อไปขั้นตอนที่สามเราจะใช้ถ่านนะคะทุบทุบให้เป็นชั้นบางๆไปเอาค้อนมาแล้ว อุ้ยมัน <laughs> มือมือจะเริ่มไอ้นี่แล้ว ก็นี่นะคะ ถ่านตัวนี้จะช่วยฟอกอากาศแล้วก็ดูดสิ่งสกปรกนะจริงๆมันยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยอะ ทุบตรงนี้เลยได้ไหม โอ้ my god ทุบยากมาก ใช้ไปทั้งอันเลยแล้วกัน <laughs> นี่คือเราไม่ทำตามวิธีที่เขาแนะนำมาเลยนะเนี่ย โรยถ่านทุบเป็นชั้นบางๆนี่คือถ่านที่เราทุบ โอ้ พยายามอย่าให้โดนขอบนะคะเพราะไม่งั้นมันจะเลอะนะต่อไปตักดินใส่บนชั้นที่สี่อย่างระมัดระวังไม่ให้เปื้อนขอบหรือผนังขวดจะได้ไม่ต้องลำบากทำความสะอาดทีหลังต่อไปก็ตักดินอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่า มันจะได้ไม่เลอะขอบเนาะขอเช็ดมือก่อน ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่ดินนะคะ เราเออจริงๆมันก็ไม่ยากนะแค่ สามสี่ ขั้นตอน นี่เป็นดินแบบนี้ อู้เสียว เขาบอกอย่างระมัดระวังเราก็แบบยิ่งแบบ ยิ่งหล่น โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ใส่ดินเสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการใส่มอสนะคะ แล้วก็ตกแต่งตามใจชอบเลย นี่ก็เป็นมอสนะคะ ที่เราทำไว้ ก็คือเราต้องวางแผนในการทำก่อนนะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะออกมาเละได้ อันนี้ก็อยู่ที่จินตนาการและศิลปะในตัวท่านนะคะ ก็จะมีแบบเป็นเหมือนน้ำทะเล แล้วก็นี่เป็นทราย เป็นแบบทรายเป็นกรวดอะไรอย่างนี้สำหรับตกแต่งนะคะ มีน้องเห็ดมาด้วย แล้วก็จะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีแมวจี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทำพื้นดินกันก่อนนะ ปึ๊บ จัดเป็นพื้นดินเลย นี่คือเราจะแบบเอาความอาร์ตอาร์ตมั่วๆ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วสวนขวดโหล nonny dot com นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างในเลย อย่างแรกก็จะมีน้องกระต่ายนะคะ น้องกระต่ายสองตัวอยู่ตรงนี้ กระต่ายดำกระต่ายขาว แล้วก็ตั้งใจทำเหมือนแบบให้เป็นแอ่งน้ำ แต่ตอนนี้แอ่งน้ำก็เริ่มจะเละแล้ว เป็นแบบแม่น้ำลำธารไหลลงไปนะคะ แล้วก็มีบ้านอยู่สองหลัง มีเห็ด มีเสาไฟ มีเสาไฟตรงนี้นะคะ แล้วก็มีผู้ชายนั่งอยู่นะ เพราะว่าคือมันมันแบบใส่ไม่พอแล้ว เพราะเราทำสูงเกินไปนะคะ มันก็แบบยัดไม่ได้แล้วใส่คนได้นิดเดียว แล้วก็มีจี้ ก็มีลูกเป็ดสามตัวว่ายน้ำอยู่นะคะ นี่ เราจะมาพ่นน้ำกันนะคะ นี่เลยฉีดสเปรย์ไปรอบๆเลย เลยเป็นแบบนี้อ้าวเหมือนฝนตกเลยไหม แล้วก็แบบไอน้ำ น่ารักมากเลย ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจัดสวนแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปดูได้เลยที่แฟนเพจ Facebook ไอ จี Tinyworld สองพันสิบสาม นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย แล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทาง Tiny World มากๆเลยนะคะ ฝากมาแจกทั้งหมด ห้า ชุดเลยค่ะ นี่เป็นสวนขวดโหล ห้า ชุดนะคะ ก็จะเป็น ตัวที่จะแจกก็จะเป็นชุดนี้นะคะ เป็นชุดสวนมินิมอสนะคะ ให้ไปเลย หนึ่ง ชุดต่อ หนึ่ง ท่านเลยนะคะ ทั้งหมด ห้า รางวัลค่ะ โดยกติกานะคะก็คือให้กดติดตามช่อง Nonny Diary นะคะ ช่องนี้เลยนะคะ แล้วก็ให้คอมเมนต์ชื่อที่อยู่ของตัวเองแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ ข้อที่ สาม ให้คอมเมนต์ว่าทำไมถึงอยากได้สวนขวดโหลตัวนี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเลยแบบว่าเป็นคนรักธรรมชาติหรืออะไรแบบนี้ก็คอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีทั้งหมด ห้า คนนะคะ ที่จะได้สวนขวดโหลไปเล่นที่บ้านเลยไปจัดแบบนี้เลยนะคะ นี่ อู้น่ารักมากๆเลยมีไอ้น้ำด้วย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแจกคูปองลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แฟนเพจ nonny dot com นะคะ รอติดตามกันได้เนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย